สวัสดีค่ะ พบกับครูนิตยาในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ใบกิจกรรมประกอบการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เขียนเรื่องจากภาพ จากคำชี้แจง แต่งประโยคจากภาพให้สอดคล้องกับคำถาม ใคร ทำอะไร ที่ไหน ทำไม แล้วเขียนเรื่องให้ตรงกับภาพอย่างน้อยห้าบรรทัด คำถามแรก ใคร จากตัวอย่างของคุณครู พ่อกับลูก ได้ไหมคะ น้ากับหลาน ถูกไหมคะ ลุงกับหลานใช้ได้ไหมคะ อากับหลาน ผมกับเพื่อน พี่ชายกับน้องชาย แล้วนักเรียนล่ะคะ คิดว่าในรูปภาพเป็นใคร เมื่อคิดคำตอบได้แล้ว เขียนลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะ คำถามที่สอง ทำอะไร จากตัวอย่างของคุณครู ออกกำลังกายโดยการตีเทนนิส ผมกำลังวิ่งไปรับลูกเทนนิสที่พี่ตีมา นักกีฬากำลังซ้อมเทนนิส แข่งขันเทนนิส แล้วนักเรียนล่ะคะเมื่อเห็นรูปภาพแล้วคิดว่าคนในภาพกำลังทำกิจกรรมใดอยู่ เมื่อคิดคำตอบได้แล้วเขียนลงไปในช่องว่างของนักเรียนได้เลยค่ะ คำถามที่สาม ที่ไหน จากตัวอย่างของคุณครู สนามกีฬาในหมู่บ้าน สนามกีฬาในโรงเรียน สโมสรกีฬา สนามกีฬากลางจังหวัด แล้วนักเรียนล่ะคะคิดว่าคนในภาพกำลังทำกิจกรรมกันอยู่ที่ไหน เมื่อคิดคำตอบได้แล้วเขียนคำตอบลงไปในช่องว่างได้เลยค่ะ คำถามที่สี่ ทำไม หรืออย่างไร จากตัวอย่างของคุณครู ต้องการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว ต้องการฝึกทักษะด้านกีฬา เพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง คัดเลือกนักกีฬารุ่นใหม่ ข้อสุดท้ายเขียนเรื่องให้ตรงกับภาพอย่างน้อยห้าบรรทัด ในข้างต้นเราช่วยกันคิดและวิเคราะห์แล้วว่า ใครทำอะไรที่ไหน ทำไมหรืออย่างไรนั่นเองค่ะ สามารถนำมาเป็นข้อมูลเป็นแนวทางในการเขียนห้าบรรทัดของเราได้เลย และอย่าลืมระบายสีตกแต่งภาพและใบกิจกรรมของเราให้สวยงามด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการคิดวิเคราะห์ และนำมาเขียนสื่อสารให้คนอ่านได้เข้าใจเขียนบรรยายเกี่ยวกับ รูปภาพที่เราเห็นเป็นข้อความสั้นๆได้เก่งมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูนิตยาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ